ทำหน้าที่สะใภ้เล็ก แพทริเซียหอบดอกไม้เซอร์ไพรส์วันเกิด คุณอุไรวรรณแม่สามีชมพู่อารยา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิงไทยค่ะ เมื่อโน๊ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้ประกาศข่าวดีกลางไอจีหลังขอแฟนสาว แพทริเซียกู๊ดแต่งงาน โดยได้โพสต์ภาพสวมแหวนและระบุข้อความว่า The next chapter of our lives ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสองครอบครัวก็กำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว หลายคนจึงยกตำแหน่งสะใภ้เล็ก แห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ให้กับแพทริเซียไปแล้วค่ะ เพราะสะใภ้ใหญ่ก็คือชมพู่อารยา ภรรยาของน็อตวิสรุตนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดก็เป็นวันเกิดของคุณแม่อุไรวรรณ คุณแม่ของหวานใจนะคะ แน่นอนว่าในฐานะสะใภ้เล็กก็ต้องมาร่วมอวยพร และร่วมรับประทานอาหารกันอย่างพร้อมหน้าค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเอามากๆเลยนะคะ และแพทริเซียก็ได้เกี่ยวก้อยคุณแม่มาอีกด้วย หลายคนคงยังไม่ทราบนะคะว่าหนึ่งในบรรดาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2560 ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์มีชื่อของคุณแม่อุไรวรรณ หานอุดมสุข รองประธานบริษัทเรเซอร์ไวเวิร์กส์จำกัด ซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อตและโน้ต รังสีสิงห์พิพัฒน์รวมอยู่ด้วยค่ะ ในสาขาแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม โดยคุณแม่บอกว่าภาคภูมิใจกับรางวัลเกียรติยศนี้มาก ถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผ่านมาทำหน้าที่ลูก แม่ นายจ้างและพลเมือง ทำทุกอย่างโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ชอบปิดทองหลังพระ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาใครเดือดร้อนลำบาก ถ้าช่วยได้ก็จะทำทันที อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ได้ไปร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์นำเงินไปร่วมดูแลเด็กในสถานพินิจ และที่สำคัญยึดหลักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทำแค่นี้ก็สบายใจ ตอนเป็นลูกทำหน้าที่ลูก ตอนเป็นเพื่อนก็ทำหน้าที่เพื่อน เมื่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่ เป็นนายจ้างก็ทำหน้าที่นายจ้าง เป็นพลเมืองของประเทศชาติก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีค่ะ ในฐานะแม่ที่มีลูกถึง4คน และช่วยสามีทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนั้น มีหลักการเลี้ยงลูกคือต้องกตัญญูรู้คุณคน เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ ขยันประหยัดและอดทน สอนให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง จะสอนให้อยู่ในกรอบ ซึ่งหลักการนี้ทำให้ลูกประสบความสำเร็จทุกคนค่ะไม่เพียงเท่านี้ยังเลี้ยงดูคนงาน หากใครประพฤติดีแต่ลำบาก เช่นมีลูกแต่ส่งเรียนไม่ได้ ก็จะช่วยโดยจ่ายค่าเล่าเรียนให้จนจบปริญญาตรี หรือบางคนหากเรียนต่อได้อีกก็จะส่งให้เรียนไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็นับได้หลายร้อยคนละค่ะ